คลิปนี้จะพาชมยุ้งข้าว ภาษาอีสานเขาเรียกว่า เล้าข้าว เป็นลักษณะคล้ายๆกับบ้านของเรา แต่จะเป็นหลังเล็กยกสูง คล้ายๆบ้านหลังเล็กนั่นเอง คนสมัยก่อนเวลาตีข้าวนวดข้าวเสร็จ จะเก็บไว้ที่ยุ้ง ยุ้งฉางเก็บข้าว หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน พอปัจจุบันเก็บเกี่ยวถึงฤดูเก็บเกี่ยว ก็จะเข้าโรงสี เสร็จแล้วก็จะนำข้าวสารใส่กระสอบ สมัยก่อน เมื่อมีการตีข้าวจากนาที่เก็บเกี่ยวได้ก็จะมาเก็บไว้ที่ยุ้งฉาง จะเป็นข้าวเปลือก ยุ้งฉางชาวนาคนอีสานสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ กาลเวลาผ่านมาประเทศไทยเจริญเร็วมาก สามสิบกว่าปีผ่านมายุ้งฉางแทบจะไม่เห็น คนอีสานส่วนใหญ่ยุ้งฉางก็จะสร้างข้างๆบ้านไม่งั้นก็หลังบ้าน ถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะนำข้าวเปลือก มารวมไว้ที่ยุ้งที่ฉาง หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่า เล้าข้าว เป็นสภาพที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน ระดับความสูงก็จะยกสูงคล้ายๆบ้าน ความสูงจากระดับพื้นดินที่สร้าง เล้าข้าวหรือยุ้งฉางส่วนใหญ่ก็จะสูงราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ด้านล่าง สามารถวางสิ่งของ หรือนอนพักเล่นได้ ผู้ถ่ายทำสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร อยู่ถึงแค่ระดับนี้เอง ระดับความสูงของผู้ถ่ายทำอยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าสูงมาก เวลาจะเอาข้าว เก็บในยุ้งฉางก็จะเอาบันไดพาดแล้วก็ไต่ขึ้นไป ข้าวที่เก็บในยุ้งฉางหรือเล้าข้าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวเปลือกสมัยก่อน เก็บไว้จะกินที ก็นำใส่กระสอบ เข็นไปที่โรงสี ปัจจุบันนี้ข้าวเป็นรูปแบบสำเร็จ พร้อมเทพร้อมหุงพร้อมนึ่งได้ทันที เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ลูกหลานในอนาคต ต่อไปอาจจะไม่รู้จัก เล้าข้าวหรือยุ้งฉางเก็บข้าว เปลี่ยนไปตามกาล